นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะ นัตถิโลเกอนามตัง อิโตปลังสักกัจจังธัมโม โสตโพ ติ ณบัดนี้ จะได้รับประทานแสดงพระธรรมเทศนา เนื่องในงานพิธีบำเพ็ญกุศลศพ ท่านผู้อำนวยการเสนีถาวโร ในวันนี้ บรรดาคณะเจ้าภาพ ก็มีท่าน สกลคำบุตร อดีตผู้อำนวยการ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ร้อยเอ็ด หลายเขตพร้อมด้วยคณะญาติโยม สาธุชนทั้งหลายมีท่านเจ้าภาพเป็นต้นเป็นประธาน ญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย การเสียชีวิตจากไปของท่านผู้อำนวยการเสนี ถาวโรนั้น ท่านก็ได้เสียชีวิตจากไป ด้วยวัย หกสิบสามย่างหกสิบสี่ ท่านผู้อำนวยการเสนีถาวโร เกิดเมื่อวันที่สามสิบกันยายน ปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อย ที่ อำเภอโพนทรายจังหวัดร้อยเอ็ดที่บ้านบ้านหมากยาง ท่านผู้อำนวยการเสนีถาวโรเป็นบุตรของคุณพ่อแพง คุณแม่สุนทรถาวโร มีพี่น้องร่วมสายโลหิตจำนวนหกคน ท่านผู้อำนวยการเสนีถาวโรได้สมรส กับคุณโยมวัชรีวงศ์ธรรม มีบุตรธิดา ด้วยกันสองคน คือท่านคุณครูพิทยาถาวโร และท่านด็อกเตอร์พระครูวินัยทรวราวุฒิมหาวโร ซึ่งเป็นบุตรชายทั้งสองคน ญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย การเสียชีวิตจากไปของท่านผู้อำนวยการเสนีถาวโรนั้น ถ้าจะกล่าวกันตามเกณฑ์ถ้าจะกล่าวกันตามเกณฑ์อายุไขของคนเราแล้ว ก็ยังถือว่า ยังไม่ถึงเกณฑ์ของคนเรา เรียกว่าอายุของท่านนั้น เกณฑ์อายุของท่านนั้น ยังเหลืออยู่ เพียงตั้งแต่ว่าบุญเก่ากุศลก่อน ที่ท่านได้ สร้างสมอบรมมานั้นได้หมดลง จึงจำเป็นที่จะต้อง ตายจากไป อุปมาเปรียบเหมือนชีวิตของคนเราถ้าจะอุปมาเปรียบเหมือนกับตะเกียง ตะเกียงนั้นญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย ส่วนที่ให้แสงสว่างของตะเกียงนั้นก็จะมีไส้ และน้ำมัน ชีวิตของคนเรานั้น บางคนนั้น ยังไม่ถึงเกณฑ์อายุไข ก็ต้องตาย อุปมาเปรียบเหมือนกับตะเกียง ที่ไส้ของตะเกียงนั้นยังเหลืออยู่ แต่น้ำมันที่ให้ แสงสว่างที่ให้เชื้อเพลิงนั้นได้หมดลง ก็เป็นเหตุให้ตะเกียงนั้นต้องดับลงเหมือนกัน บุคคลบางคนนั้น อุปมาชีวิตเปรียบเหมือนกับตะเกียงที่น้ำมันยังเหลืออยู่ แต่ไส้ของตะเกียงนั้น หมดลงก็ ไม่สามารถที่จะให้แสงสว่างต่อไปได้เหมือนกัน บุคคลความตายของคนประการที่สาม เปรียบเหมือนกับตะเกียงที่หมดทั้งน้ำมัน และหมดทั้งไส้ ก็เป็นเหตุให้ตะเกียงนั้นได้ ดับลงเหมือนกัน ประการที่สี่เปรียบเหมือนความตายของมนุษย์ของคนเรา ที่เรียกว่าไส้ก็เหลือ น้ำมันของตะเกียงก็เหลือ แต่ตะเกียงเนี่ย ให้แสงสว่างอยู่ดีๆเนี่ย ถ้ามีแรงลมมาแรงๆแรงลมพายุพัดมาแรงๆก็ดับลงเหมือนกัน นี่ องค์สมเด็จพระทศพลสัมมาสัมพุทธเจ้าในทางพระพุทธศาสนานั้นเปรียบความตาย ของคนเราไว้สี่ประการญาติโยม ประอาตมาสรุปให้เข้าใจง่ายว่า ประการที่หนึ่งเปรียบเหมือนกับยังไม่ถึงเกณฑ์อายุไข เรียกว่ายังไม่ถึงเกณฑ์อายุไขที่ต้องตาย แต่บุญเก่ากุศลก่อน ที่สั่งสมอบรมมาได้หมดลงก็ต้องตายจากภพนี้ไปยังภพหน้า เป็นประการที่หนึ่งอุปมาเปรียบเหมือนกับตะเกียงที่น้ำมันหมดลงไส้นั้นยังเหลืออยู่ก็ไม่สามารถที่จะให้แสงสว่างต่อไปได้ ประการที่สองกรรมได้เข้าตัดรอน กรรมเข้าตัดรอน เรียกว่าเกณฑ์อายุนั้น เกณฑ์อายุนั้น ถึงคราวที่จะต้องตาย ถึงคราวที่จะต้องตาย แล้วก็จำเป็นที่จะต้องได้เสียชีวิตจากไปอุปมาก็เปรียบเหมือนกับตะเกียงที่ น้ำมันนั้นยังเหลืออยู่ แต่ไส้นั้นได้หมดลง เป็นประการที่สองประการที่สามเรียกว่าหมดทั้งอายุ เรียกว่าหมดทั้งบุญหมดทั้งอายุ อุปมาก็เปรียบเหมือนกับไส้และน้ำมันนั้น ได้ ยังได้หมดลงด้วยกันทั้งสองส่วน จึงเป็นเหตุเป็นปัจจัยให้ชีวิตของคนนั้นได้สิ้นลง และประการที่สี่เรียกว่ากรรมได้เข้าตัดรอน กรรมได้เข้าตัดรอนนี่ก็อุปมาเปรียบเหมือนกับตะเกียงที่มีไส้ และน้ำมันยังเหลืออยู่แต่ไม่สามารถที่จะต้านทานแรงลม ที่พัดมามากๆได้ก็เป็นเหตุให้ตะเกียงดับลงอุปมาก็เปรียบเหมือนกับชีวิตของคนเรา คนบางคนญาติโยมจะเห็นว่าบางคนนั้นไปทำบุญสุนทานแท้ๆไปทำบุญสุนทานแท้ๆแต่พอนั่งรถกลับมาเกิดอุบัติเหตุเสียชีวิตลงก็มีบางคนบ้านอยู่ตรงข้ามกับวัดเดินข้ามถนนไปทำบุญที่วัดพระได้ให้พรให้ศีลให้พรกรวดน้ำรับพรเสร็จแล้ว เดินข้ามถนนจะกลับมาบ้านของตนถูกรถชนตายก็มีอันนี้เรียกว่ากรรมนั้นได้เข้าตัดรอน เป็นวิบากกรรมที่ก่อที่เกิดขึ้นจึงเป็นเหตุให้เสียชีวิตลงเอาละญาติโยมสาธุชนทั้งหลายวันนี้เราได้สูญเสียบุคคลอันเป็นที่รักคือท่านผู้อำนวยการเสนีถาวโรท่านได้จากไป ซึ่งเราท่านทั้งหลายไม่ว่าจะเป็นญาติสนิทมิตรสหายก็ดีไม่ว่าจะไม่ว่าจะเป็นผู้เป็นภรรยาก็ดีไม่ว่าจะเป็นผู้เป็นบุตรก็ดีก็ไม่อยากให้ท่านผู้อำนวยการเสนีถาวโรจากไป แต่ถึงไรก็ตามญาติโยมสาธุชนทั้งหลายถ้าเราน้อมนำเอาหลักธรรมคำสอนทางพระพุทธศาสนาที่องค์พระทศพลสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์ทรงได้วางหลักธรรมอันนี้ให้เราท่านทั้งหลายไม่ว่าจะเป็นคนหนุ่มคนสาวก็ตามคนเฒ่าคนแก่ก็ตามควรที่จะนำหลักธรรมทั้งห้าข้อห้าประการนี้มาพิจารณาอยู่เนือง ให้เข้าใจเพื่อเป็นเครื่องเตือนสติของตน เพื่อที่จะยังไม่ได้ให้เกิดความประมาทในชีวิตทั้งในส่วนของการประมาทในวัยประมาทในความเป็นอยู่และประมาทในความเป็นคนไม่มีโลกพระพุทธเจ้าได้วางให้นำมาพิจารณาในเหตุแห่งห้าประการนี้อาตมาสรุปให้ญาติโยมได้เข้าใจในเหตุหลักธรรมะห้าประการนี้ว่า คนเรานั้นหนีแก่กันไม่ได้ คนเรานั้นหนีไข้กันไม่พ้น คนเรานั้นทุกคนต้องตาย คนเรานั้นต้องไกลจากของรัก และทุกๆชีวิตนั้นล้วนเป็นเป็นเป็นไปตามหลักของกรรมญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย นี่ฝากเป็นธรรมะห้าข้อห้าประการ ที่ท่านทั้งหลายได้เดินทางมาร่วมในงานพิธีบำเพ็ญกุศลศพท่านผู้อำนวยการเสนีถาวโรในวันนี้ ควรที่จะก่อให้เกิด มรณานุสติแก่ชีวิตของตนว่า ประการที่หนึ่ง เรานั้นหนีแก่กันไม่ได้ หลายคนหลายท่านได้เข้าใจในสัจธรรมแห่งชีวิตข้อนี้ หลายคนผ่านวัยเด็ก เรียกว่าปฐมวัย ผ่านปัจฉิมวัยผ่านมัชฌิมวัยวัยกลางคน จนบัดนี้เข้าสู่ปัจฉิมวัยแล้ว แสดงว่าคนเรานั้นหนีแก่กันไม่ได้ชัดเจนญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย เป็นประการที่หนึ่ง บ้านเฮาเอิ้นว่าแก่แล้ว แก่แล้วก็ยังบ่พอ ยังสิแก่ไปอีกอยู่ญาติโยม นี่ธรรมะข้อที่หนึ่งเรียกว่าเรานั้นหนีแก่กันไม่ได้ พระท่านจะสวดบ่อยๆว่าเรามีความแก่เป็นธรรมดา เราจะล่วงพ้นความแก่ไปไม่ได้ เป็นประการที่หนึ่งญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย ประการที่สองเรานั้นหนีไข้กันไม่พ้น พยาธิคือความเจ็บไข้ได้ป่วย ก็เป็นอีกสิ่งหนึ่งที่เข้าครอบงำร่างกายสังขารของเราเป็นแน่แท้ เพียงแต่ว่าโรคตามวงการตามชื่อวงการแพทย์หมอนั้น อาจจะมีชื่อแตกต่างกัน แต่ความเจ็บไข้ได้ป่วยที่เรียกว่าทุกข์นั้น ย่อมเข้าครอบงำชีวิตของคนเราเป็นแน่แท้ ญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย เป็นประการที่สองเรียกว่าเรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดา เราจะร่วงพ้นความเจ็บไข้ไปไม่ได้ เป็นประการที่สองญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย ธรรมะประการที่สามในหลักอภินหปัจเจเวคขณะ องค์สมเด็จพระทศพลสัมมาสัมพุทธเจ้า พระองค์ทรงตรัสไว้ว่าเรามีความตายเป็นธรรมดา เราจะร่วงพ้นความตายไปไม่ได้ พูดให้เข้าใจง่ายคือเกิดเท่าไหร่ก็ตายเท่านั้นญาติโยม อาตมาสรุปให้เราเข้าใจง่ายเพื่อให้สอดคล้องกันว่า ทุกคนต้องตาย มีบทกวีที่นักประพันธ์ได้ผูกเป็นคงไว้ว่า จะหนีอื่นหมื่นแสนในแดนโลก พอย้ายโยกหลบลี้หนีพ้นได้ แต่หนีหนึ่งซึ่งมีชื่อคือหนีตาย หนีไม่ได้หลบไม่พ้นสักคนเดียวญาติโยม บางคนหนีอาญาตาแผ่นดิน ยังหนีได้ แต่หนีขึ้นชื่อว่าความตายนั้น ไม่มีใครที่จะหลบหลีกหนีจากพญามัจจุราชที่จะพากชีวิตของสัตว์ทั้งหลายให้ตกไปได้ญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย เพราะฉะนั้นเกิดเท่าไหร่ตายเท่านั้นสมด้วยภาษิตที่อาตมาภาพได้ยกตั้งเป็นนิเขปบทณเบื้องต้นนั้นว่านัตถิโลเกอนามตัง บุคคลผู้ที่จะไม่ตายในโลกนี้ไม่มี นี่คือธรรมะประการที่สามเรียกว่าทุกคนต้องตาย ในหลักอภิณหปัจจเวกขณะประการที่สี่เรียกว่าต้องไกลจากของรัก ต้องไกลจากของรัก กล่าวเป็นคำพระเรียกว่าเรามีความพัดภาคเป็นธรรมดาเราจักล่วงพ้นความพัดภาคไปไม่ได้ จะรักกันสักเพียงไหนจะเกลียดกันสักเพียงไรสุดท้ายก็ต้องจากกัน ผู้ที่เป็นสามีก็ไม่อยากผู้ที่ไม่อยากจากผู้ที่เป็นภรรยาไป หรือแม้กระทั่งผู้ที่เป็นภรรยาก็ไม่อยากจากผู้เป็นสามีไป คนบางคนมีทรัพย์สินแก้วแหวนเงินทองมากมายก็ไม่อยากจากทรัพย์สินแก้วแหวนเงินทองไป บุคคลผู้ที่เป็นบุตรก็ไม่อยากให้บิดามารดาจากไป ผู้เป็นบิดามารดาก็ไม่อยากจากผู้เป็นบุตรไป แต่ถึงไรก็ตามธรรมะข้อนี้กล่าวถึงความพลัดพราก ทุกๆชีวิตนั้นล้วนต้องพลัดพรากจากกันไป เมื่อเราเข้าใจอย่างนี้จึงมีบทกวีจึงมีบทกวีอยู่บทหนึ่งว่าอันทรัพย์สินถิ่นฐานทั้งบ้านช่องอีกเงินทองไร่นามหาศาลเป็นสมบัติของตัวในชั่วกาล จะต้องผ่านจากกันเมื่อวันตายส่วนความดีมีความสัตย์สมบัติแท้ถึงตัวแก่กายดับไม่รับหายสถิตติดแน่นแต่ร่างกายถึงตัวตายชื่อยังอยู่เชิดชูเอ่ยวันนี้ท่านผู้อำนวยการเสนีถาวโรได้จากผู้ที่เป็นภรรยาได้จากผู้ที่เป็นบุตรได้จากทรัพย์สินแก้วแหวนเงินทองเรือกสวนไร่นาบ้านช่องไป สิ่งที่ยังตราตรึงในจิตใจของผู้เป็นภรรยาผู้ที่เป็นบุตรผู้ที่เป็นเพื่อนเคยร่วมงานผู้ที่เป็นญาติได้แก่คุณงามและความดีญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย เพราะฉะนั้นในการเสียชีวิตจากไปของท่านผู้อำนวยการเสนีถาวโรเมื่อความทราบถึงสมเด็จบรมพิตรพระราชสมภารพระองค์ผู้ทรงพระคุณอันประเสริฐพระองค์จึงได้พระราชทานน้ำหลวงสงศพ และ ในวันที่ ยี่สิบสอง เมษายน ก็ได้โปรดพระราชทานเพลิงศพต่อเนื่องสืบกันไปนี่เกิดจากอะไรก็เกิดจากคุณงามความดีที่ในคราวที่ท่านผู้อำนวยการเสนีถาวโร ยังมีชีวิตอยู่ท่านได้กระทำไว้ด้วยตัวของท่านเองได้ทำหน้าที่รับราชการตั้งแต่เป็นครูผู้สอนจนถึงผู้บริหารนี่ก็หลายโรงเรียนญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย ท่านได้เริ่มรับราชการในตำแหน่งครูที่โรงเรียนบ้านดอนโมงดอนสัมพันธ์ ตำบลปัจจุบันก็ขึ้นตำบลท่ายาวอำเภอโพนทรายจังหวัดร้อยเอ็ดและก็ย้ายไปเป็นครูผู้สอนที่โรงเรียนบ้านโพนทองตำบลสามขา ซึ่งปัจจุบันก็คือตำบลท่ายาวนี่แหละในเขตอำเภอโพนทรายหลังจากนั้นชีวิต ในหน้าที่การงานท่านก็ได้เจริญก้าวหน้า ได้ดำรงตำแหน่งเป็นครูใหญ่ โรงเรียนบ้านน้ำจันน้อยตำบลบึงเกลืออำเภอเสรภูมิ แล้วก็ย้ายไปดำรงตำแหน่งเป็นผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านหนองผือน้อยตำบลโคกล่ามอำเภอจตุรพักตรพิมานแล้วก็ย้ายไปดำรงตำแหน่งเป็นผู้อำนวยการโรงเรียนทรายทองวิทยาตำบลสวนจิกอำเภอศรีสมเด็จย้ายไปเป็นผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านหัวนางามตำบลยางใหญ่อำเภอจังหารและสุดท้ายก่อนที่จะเกษียณอายุราชการท่านก็ย้ายไปเป็นผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านดงยางสะแบงตำบลดิงดำอำเภอจังหารจังหวัดร้อยเอ็ดนี่ตลอดชีวิต การทำหน้าที่ในความเป็นพ่อพิมพ์ของชาติที่ท่านผู้อำนวยการเสนีถาวโรได้กระทำมาตลอดชีวิตของท่านจนความทราบถึงสมเด็จบรมบพิตรพระราชสมภารพระองค์ผู้ทรงพระคุณประเสริฐสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวจึงได้โปรดพระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์ให้กับท่านผู้อำนวยการเสนีถาวโรอาตมาขออนุญาตนำมาประกาศให้ท่านสาธุชนทั้งหลายได้ทราบเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสอง ท่านผู้อำนวยการเสนีถาวโรได้รับพระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์ช้างเผือกชั้นที่สี่เรียกว่าจตุรถาภรณ์ เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ได้รับพระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์มงกุฎไทยชั้นที่สองทวีตริยาภรณ์ และเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบหก ได้รับพระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์ช้างเผือกชั้นที่สองทวีตริยาภรณ์ นี่คือ คุณงามและความดี ที่ท่านผู้อำนวยการเสนีถาวโรได้สั่งสมอบรมมา จนสมเด็จบรมบพิตรพระราชสมภารพระองค์ผู้ทรงพระคุณอันประเสริฐพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้พระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์และในวาระสุดท้ายแห่งชีวิตของท่านผู้อำนวยการเสนีถาวโร ท่านก็ได้รับพระราชทานน้ำหลวงอาบศพและพระราชทานเพลิงศพสืบเนื่องต่อกันไปญาติโยมสาธุชนทั้งหลายนี่ก็เกิดจากคุณงามและความดีที่ท่านผู้อำนวยการเสนีถาวโรได้สั่งสมอบรมมาสมด้วย คำโบราณบัณฑิตท่านบอกว่าบุคคลเราเนี่ยถ้าใครทำอะไรเพื่อตนนี้ก็อยู่ได้แค่ตายญาติโยมสาธุทั้งหลายแต่ถ้าทำอะไรเพื่อปวงชนก็อยู่ได้เลยตายกล่าวกันตามหลักธรรมทางพุทธศาสนาเรียกว่าถ้าใครทำอะไรในส่วนอัตตประโยชน์เฉพาะประโยชน์ตน บุคคลถ้าทำเฉพาะประโยชน์ตนเมื่อบุคคลนั้นล่วงลับดับขันไปก็หมดไปกับบุคคลนั้นแต่ถ้าใครทำในส่วนปรหิตประโยชน์คือประโยชน์ที่เกิดขึ้นแก่สังคมแก่ส่วนรวมแก่ประเทศชาติแก่การพระศาสนาเหมือนกับท่านผู้อำนวยการเสนีถาวโรที่ตลอดชีวิตของท่านได้ทำหน้าที่ในความเป็นพ่อพิมพ์ของชาติจนวาระสุดท้าย แห่งชีวิตของท่านถึงแม้ว่าร่างกายท่านจะล่วงลับดับขันไปแล้วแต่ด้วยคุณงามความดีที่ท่านได้สั่งสมอบรมมาย่อมเป็นเหตุเป็นปัจจัยให้เราท่านทั้งหลายต่างระลึกนึกถึงในคุณงามความดีที่ท่านได้กระทำไว้จึงต่างได้เดินทางมาร่วมในพิธีบำเพ็ญกุศลศพในวันนี้ถึงแม้ว่าสถานการณ์บ้านเมือง จะเกิดภัยพิบัติต่างๆเกิดขึ้นแต่เราท่านทั้งหลายก็มีได้ย่อท้อเพราะต่างสำนึกในบุญคุณที่ท่านผู้อำนวยการเสนีถาวโรได้กระทำไว้ด้วยตัวของท่านเองนั่นเองจึงเป็นเหตุเป็นปัจจัยให้เราท่านทั้งหลายได้คิดถึงส่วนนี้เอาละญาติโยมสาธุชนทั้งหลายถ้าจะแสดงทำไปมาก เวลาในส่วนอื่นนั้น ก็ยังที่จะต้องปฏิบัติในส่วนของศาสนพิธีพิธีกรรมต่างๆสืบเนื่องกันไป ในวันนี้อาตมาในนามของพระศาสนา ก็ขอแสดงความเสียใจ ต่อบรรดาผู้ที่เป็นภรรยาและบุตรตลอดทั้งญาติพี่น้องที่ได้สูญเสียบุคคลอันเป็นที่รักคือท่านผู้อำนวยการเสนีถาวโรจากไปถึงไรก็ตามอาตมาก็ได้ปรารภธรรมะที่องค์สมเด็จพระทศพลสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ตรัสไว้ให้เราท่านทั้งหลายควรที่จะนำมาพิจารณาอยู่เนืองในเหตุแห่งห้าประการดังนี้ประการที่หนึ่งเรานั้นหนีแก่กันไม่ได้ประการที่สองเรานั้นหนีไข้กันไม่พ้นประการที่สามเรานั้นทุกคนต้องตายประการที่สี่เรานั้นต้องไกลจากของรักและประการที่ห้าทุกๆชีวิตนั้นล้วนเป็นไปตามหลักของกรรมคือทำดีย่อมได้ดีทำชั่วย่อมได้ชั่วบุคคลถ้าสั่งสมกุศลกรรมไว้มากเมื่อจะร่วงลับดับขันไป อารมณ์นั้นย่อมไปหน่วงเหนี่ยวอารมณ์ที่ก่อให้เกิดกุศลกรรมย่อมไปหน่วงเหนี่ยวถึงบุญกุศลที่ตนได้กระทำไว้ย่อมเป็นเหตุเป็นปัจจัยให้บุคคลนั้นได้เข้าถึงสุคติภูมิเป็นแน่แท้ญาติโยมสาวทั้งหลายแตกต่างจากถ้าบุคคลทำในส่วนที่เป็นอกุศลกรรมไว้มากเวลาที่แตกกายทำลายขันธ์ไปแล้วอารมณ์ไปหน่วงเหนี่ยวเอาอารมณ์ที่เศร้าหมองย่อมเป็นเหตุเป็นปัจจัยให้บุคคลนั้นเข้าถึงสุคติทุกติภูมิฉันใดบุคคลก็ยกตัวอย่างก็คือท่านผู้อำนวยการเสนีถาวโรตลอดชีวิตของท่านได้สั่งสมในส่วนกุศลกรรมไว้มากก็ย่อมเป็นเหตุเป็นปัจจัยให้ชีวิตของท่าน เมื่อล่วงลับดับขันธ์ไปแล้วได้เข้าถึงสุคติภูมิเป็นแน่แท้เอาละในท้ายที่สุดแห่งการแสดงพระสัทธรรมเทศนานี้ก็ขออานุภาพแห่งบุญกุศลคุณงามและความดีประการที่หนึ่งอันเป็นต้นทุนบุญกุศลที่ท่านผู้อำนวยการเสนีถาวโรท่านได้กระทำสั่งสมอบรมมาตลอดชีวิตของท่านในคราวที่ท่านยังมีชีวิตอยู่ส่วนนี้จัดเป็นต้นทุนบุญกุศลเป็นประการที่หนึ่งประการที่สองอิงอาศัยจากบรรดาคณะญาติผู้ที่เป็นภรรยาผู้ที่เป็นบุตรและบรรดาญาติสนิทมิตรสหายทั้งหลายที่ได้กระทำเป็นทักษิณานุปทานสมทบไปให้ขออนุภาพแห่งบุญกุศลทั้งสองส่วนจงประมวลรวมเป็นพระปัจจัยหนุนนำดวงวิญญาณของท่านผู้อำนวยการเสนีถาวโร ให้เข้าถึงสุคติในสัมปรายภพถ้าตกทุกข์ก็ขอให้พ้นจากทุกข์ถ้าถึงสุขแล้วก็ขอให้สุขยิ่งขึ้นไปและอีกประการหนึ่งด้วยคุณงามและความดีที่ท่านทั้งหลายได้แสดงออกในข่าวครั้งนี้ขอจงปฏิพรย้อนสนองไปหาท่านทั้งหลายให้เป็นผู้ปราศจากทุกโศกโรคภัยเจริญในชีวิตหน้าที่การงานเจริญลาภยศสรรเสริญสุขเจริญด้วยจตุรพิธพรชัยทั้งสี่ประการนั่นคืออายุวันนะสุขภละปฏิภาณคุณสารสมบัติธรรมสารสมบัติคิดนึกปรารถนาสิ่งหนึ่งประการใดอันเป็นไปโดยชอบประกอบไปด้วยธรรมขอความคิดนึกปรารถนาเหล่านั้นจงพลันสำเร็จจงพลันสำเร็จจงพลันสำเร็จสมมโนมุ่งมา่ปรารถนาโดยทั่วกันทุกท่านทุกคนรับประทานแสดงพระสัทธรรมเทศนามาก็พอสมควรแก่กาลเวลาเอวังก็มีด้วยประการฉะนี้